แต่คือผู้บอกว่า ก่อนเคยรักเธอที่สุดรักเธอสุดๆแต่ไม่เคยเสียดายที่ชีวิตฉันเคยได้รักเธอ
เหมือน จะ
อ๋อ
จูบแต่แบบเข้ามาใกล้ๆเฉยจูบ
คือกรี๊ดเลยทีนี้แล้วเฟดไฟเป็นสีดำ
ให้มันเหมือนแบบเหมือนจ๋า
ให้จบแบบมีปริศนา
จูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์
พันอย่างที่ฉัน
ก่อนที่ฉัน จะปล่อย
ก็ที่
จะปล่อยเธอ
เธอ
จะปล่อยเธอให้
หายไป
ไป
ไป
โดยไม่รู้จัก
โดยไม่รู้จักเธอ
นะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่มันต้องอยู่จุดที่แบบคนดูต้องแบบไอ้นิดนึงอ่ะแบบพอจับมาแล้วเหมือนแบบจูบเพื่อล่ำลาคุณต้องมาแบบมาไประยะประชิดจริงๆอ่ะ
เออ โอเคค่ะ ให้มันอยู่เฉียงอย่างนี้ก็ได้อะมันก็จะถ้าดูอย่างนี้
เขาใช้มุมอย่างนี้เอาลูกดูนะหนูดูในกระจกนะมันเหมือนแบบเนี้ยมันเหมือนฝรั่งเอียงหรือยังไงเอียงนิดนึง
แบบ
แต่เอียงคนละมุมอ่ะ จูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์
แล้วก็ก่อนที่
ก่อนที่ฉันและ อย่างนี้ก็ได้เราไม่ต้องเดินหนีกันก็ได้สมมตินะ
แล้วก็ให้ไฟดับ
สมมติอย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมมติอย่างเงี้ยในไม่อย่าเอียงตัวอย่างนี้นี่เหมือนดูขี้หูเขาอีบ้า นะคือเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์แล้วปล่อยมือก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอถอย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 ทั้งคู่ถอยทั้งคู่
แล้วฝรั่งยืน
ปล่อยทั้งคู่
ฝรั่งก็ถอยฝรั่งก็ถอย
ฝรั่งก็ลอยไปว่าไง
เหมือนแบบ
เหมือนที่เราทำ
อย่างเงี้ยปึ๊บ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ ก็ได้
อ่า สุดยอด
แล้วแต่
แล้วแต่มันก็ยังดัดแปลงอะไรได้อยู่
เรา ดัดได้อีกนะแล้วแต่เอามาให้กูดูก่อนโอเคไป
เดี๋ยวต้องหาประโยชน์แบบสมมติเป็นช่วงที่แบบนั่งใกล้ๆกันใช่ไหมแล้วก็แบบ
เอาเนี้ยไปด้วยลูก
ให้มันเป็นเงาสีดำๆ
แม่